วิธีการง่ายๆในการปฏิบัติ ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยนั้น เบื้องต้นต้องสมัครใจเต็มใจ รักที่จะเข้าถึงธรรม แล้วก็ทำใจให้ใสๆมันนึกถึงดวงนึกถึงองค์พระ หรือทำใจนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7โดยมีสติ สบายสม่ำเสมอ เอาใจใส่ และมันสังเกตว่า เราวางใจได้พอดีไหม อย่าให้ตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไป ความคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่7กับการหยุดนิ่งทีละเล็กทีละน้อย อย่างเป็นธรรมชาติ จะทำให้ใจของเราเน่ะคลอเคลียอยู่ภายใน เราก็จะค่อยๆ คุ้นกับการวางใจให้ถูกส่วน คุ้นกับการหยุดนิ่งกลางองค์พระ หรือดวงใสอย่างสบายๆ แล้วในที่สุด เราก็จะสมปรารถนา มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏ ในอาเสวนปัจจยตากถาความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาเมสุมิจฉาจาร อันบุคคลซ่องเสพแล้ว อบรมแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อเกิดในนรก เพื่อกำเนิดเดรัจฉาน เพื่อเข้าถึงวิสัยแห่งเปรต วิบากของกาเมสุมิจฉาจาร อย่างเบาที่สุด เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ จะทำให้เป็นผู้มีศัตรูมาก มีเวรมาก กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี แปลว่าเว้นจากความประพฤติผิดในกาม คำว่ากามในที่นี้ หมายถึงกริยา ที่รักใคร่กันในทางประเวณี เป็นสิ่งที่ประพฤติกันทั่วไป ของมนุษยชาติทั้งหลาย ผู้ยังมีกิเลสอยู่ ศีลข้อนี้ บัญญัติขึ้นด้วยหวังจะป้องกันความแตกร้าวในสังคม ทำให้ คนที่อยู่ในสังคมไว้วางใจกันและกันได้ เพราะความประพฤติผิดในทางประเวณี หรือคบกันฉันชู้สาวนั้น เป็นชนวนที่จะให้เกิดความแตกร้าว ในระหว่างสามีภรรยาได้ ความประพฤติผิดในกามนี้จัดเป็นบาป เป็นข้อห้ามทั้งหญิงและชาย เพราะต่างก็เป็นอคมนียฐาน คือวัตถุต้องห้ามของกันและกัน เรื่องของกาเมสุมิจฉาจารนั้น มีความละเอียดอ่อนมาก คนส่วนใหญ่ ประพฤติผิดในกามเพราะความไม่รู้ และกิเลสบังตา ทำให้เกิดปัญญามืดบอดและปัญหาตามมา แล้วยังมีวิบากกรรมที่เกิดจากการประพฤติผิดศีลข้อนี้อีกมากมาย เพราะฉะนั้น เราจึงจำเป็นต้องศึกษาเอาไว้ เพื่อชีวิตการสร้างบารมีในสังสารวัฏ จะได้ไม่ผิดพลาดกันนะจ๊ะ สิ่งที่เราควรรู้ คือหญิงที่เป็นวัตถุต้องห้ามของชาย มีสามจำพวกคือ ภรรยาของคนอื่น หมายถึงหญิงสี่จำพวก คือ หญิงที่แต่งงานกับชายแล้ว หญิงไม่ได้แต่งงาน แต่อยู่กินกับชายโดยเปิดเผย โดยที่พ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย ต่างรู้เห็นและยินยอมพร้อมใจ ให้บุตรธิดาของตนอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา แต่ยังไม่ได้จัดพิธีแต่งงานให้ เพราะยังไม่พร้อม หรือเพราะยังไม่มีโอกาสที่เหมาะสมบ้าง หญิงผู้รับสิ่งของ จะรับทรัพย์สมบัติของฝ่ายชายแล้ว ยอมอยู่กินกับเขา และหญิงที่ฝ่ายชายเลี้ยงไว้เป็นภรรยา หญิงทั้งสี่ประเภทนี้ นับตั้งแต่เป็นภรรยาของเขาแล้ว ชายอื่นจะประพฤติเป็นชู้กับหญิงเหล่านี้ ไม่ได้ หากล่วงละเมิดถือว่าประพฤติผิดกาเมสุมิจฉาจาร หญิง ที่เป็นวัตถุต้องห้าม ประการที่สองคือ หญิงที่อยู่ในการพิทักษ์รักษาของคนอื่น หมายถึงหญิงที่มีมารดาบิดา ญาติพี่น้อง หรือผู้ติดตั้งอยู่ในฐานะ คุ้มครองพิทักษ์รักษา หากชายใดลอบไปสมสู่ หรือลักพาตัวไป จัดว่าเป็นกาเมสุมิจฉาจาร ประการที่สาม หญิงที่จารีตประเพณีห้าม แต่หมายหญิงสามอย่างพวกคือ หนึ่ง หญิงที่อยู่ในพิทักษ์รักษาของตน มีแม่ย่ายายย่าทวด และผู้เป็นเหล่ากอของหญิง คือลูกหลานเหลน คอยดูแลรักษาอยู่ สอง หญิงที่อยู่ภายใต้บทบัญญัติทางพระศาสนา ที่ห้ามการมีสังวาสกับชาย เช่นภิกษุณีหรือแม่ชี 3หญิงที่กฎหมายบ้านเมืองห้าม เช่นในสมัยก่อน หญิงที่พระราชามหากษัตริย์ ได้หมายมั่นเอาไว้ และรับสั่งให้มหาดเล็ก คอยดูแลเป็นพิเศษ ถือว่าเป็นหญิงของพระราชา ชายใดจะมาล่วงละเมิดไม่ได้เป็นอันขาด หญิงที่จารีตต้องห้ามเหล่านี้ จะมีฉันทะร่วมด้วยหรือไม่ ไม่ได้ถือเป็นประมาณ เมื่อร่วมสังวาสด้วยก็เข้าข่าย กาเมสุมิจฉาจาร ส่วนหญิงที่เหลือ ถ้าหากเธอไม่มีความพอใจ หรือถูกชายอื่นข่มขืน ก็ถือว่าประพฤติผิด ในข้อกาเมสุมิจฉาจารเหมือนกัน ทีนี้มาพูดถึงชายที่ต้องห้ามกันบ้าง แม้ชายที่ต้องห้าม ก็เป็นวัตถุต้องห้ามของหญิงเหมือนกัน ท่านแยกกล่าวไว้สองประเภทคือ ชายอื่นนอกจากสามี เป็นวัตถุต้องห้ามของหญิงที่มีสามี และสองชายที่จารีตห้าม เป็นวัตถุต้องห้ามของหญิงทุกประเภท การที่หญิงมีสามีแล้ว แอบไปคบชายเป็นชู้ จะเป็นกาเมสุมิจฉาจาร เว้นเสียแต่หญิงนั้น สามีตายหรือหย่าขาดจากสามีแล้ว ถือว่าเป็นอิสระในตนเอง พึงรับชายที่ไม่ต้องห้ามเป็นสามีได้ ไม่เป็นกาเมสุมิจฉาจาร สำหรับชายที่จารีตห้าม เช่นภิกษุสามเณร อยู่ภายใต้บทบัญญัติในพระพุทธศาสนา มีสิกขาบทห้ามการร่วมประเวณี และผู้ที่กฎหมายบ้านเมือง ห้ามไม่ให้ร่วมประเวณีด้วย รวมถึงนักพรต ผู้ถือเมถุนวิรัตในศาสนาอื่นก็เหมือนกัน หญิงเมื่อล่วงละเมิดเข้า ถือเป็นกาเมสุมิจฉาจาร กาเมสุมิจฉาจารนี้ ถือเป็นความประพฤติชั่ว มีโทษทั้งทางโลกและทางธรรม ฝ่ายราชอาณาจักร มีกฎหมายสำหรับลงโทษผู้ประพฤติผิด ฝ่ายพระศาสนาก็จัดว่าเป็นบาปแก่ผู้ทำ เหมือนดังเรื่องของนันทมานพ ผู้ประพฤติผิด ต่อพระอรหันตเถรี ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ในสมัยก่อนมีมานพหนุ่มคนหนึ่งชื่อนันทะ เป็นญาติห่างๆของพระอุบลวรรณาเถรี เป็นผู้มีจิตปฏิพัทธ์ในพระเถรี ตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเป็นคฤหัสถ์ แม้ทราบว่าบัดนี้ อุบลวรรณาได้ออกบวชแล้ว นันทมานพก็ยังไม่หมดความหวัง ที่จะได้นางมาเป็นคู่ครอง มันสืบถามหาสถานที่พำนักของท่าน เรื่อยมา ครั้งหนึ่ง เมื่อทราบว่าพระเถรี ไปพำนักในป่าอันธวัน อันเป็นที่เปล่าเปลี่ยวจากผู้คน ก็ได้แอบเข้าไปซ่อน อยู่ใต้เตียงในกุฏิของพระเถรี ครั้นพระเถรีเดินเข้ามาปิดประตู นั่งพักบนเตียง ยังไม่ทันระวังตัว นันทมานพ ก็รีบออกจากที่ซ่อน แล้วปลุกปล้ำพระเถรีด้วยจิตที่กลัดกลุ้มราคะ แม้พระเถรีจะห้ามปรามว่า เธออย่าฉิบหายเลย เธออย่าฉิบหายเลยก็ไม่ยอมเชื่อ ได้ปลุกปล้ำพระเถรีจนสมปรารถนาแล้ว ก็รีบเปิดประตูหนีไป การประพฤติผิดต่อพระอรหันตเถรีนั้น นับเป็นบาปมหันต์ เพราะท่านเป็นผู้ทรงคุณธรรม ฉะนั้น เมื่อนันทมานพ พ้นจากสายตาของพระเถรีเท่านั้นแหละ มหาปฐพี แม้ว่าจะสามารถ ทานภูเขาสิเนรุ แต่ก็ไม่สามารถ รองรับบาปหนักที่เขาทำเอาไว้ได้ จึงแยกออกเป็นสองช่อง แล้วเปลวเพลิงจากอเวจีมหานรก ได้พุ่งขึ้น หอบเอานันทมานพไปสู่อเวจีมหานรกทันที เห็นไหมจ๊ะ ว่าโทษภัยแห่งการประพฤติผิดในกามนั้น ไม่เคยปราณีใคร จะต่างกันกับเพียงมีโทษหนักเบาเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่ที่ว่า ได้ประพฤติผิดกับบุคคลใด เจตนาและกิริยาที่ล่วงละเมิดมากหรือน้อย เช่น ถ้าประพฤติผิดในผู้มีพระคุณมาก เหมือนดังที่ นันทมานพประพฤติผิด ต่อพระอรหันตเถรี ซึ่งเป็นผู้มีคุณมาก ก็มีโทษมากถึงขั้นถูกธรณีสูบทันที แต่หากผู้ที่ล่วงละเมิด เป็นผู้ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็มีโทษน้อย หากเจตนาที่ทำลงไป แต่ใช้ความพยายามมากก็มีโทษมาก ถ้าประพฤติผิดถึงขั้นร่วมประเวณี ข่มขืนกระทำชำเรา ก็มีโทษหนักแก่ผู้ทำโทษภัยของผู้ที่ประพฤติผิดศีลกาเมอยู่เป็นประจำนั้น จะต้องตกไปในมหานรกขุมที่สาม คือ จะถูกทัณฑ์ทรมานในวิธีการต่างๆให้ทุกข์ทรมานแสนสาหัส ในสังฆาตมหานรก เป็นเวลายาวนาน ถ้าย้อนลงมาหน่อย ก็ต้องไปปีนต้นงิ้วหนามนรก หรือถูกเครื่องทัณฑ์ทรมาน ลงทัณฑ์ด้วยวิธีน่าหวาดสะดุ้ง กว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องเสวยวิบากกรรมมันทุกข์ทรมานในทุกขติภูมิอีกยาวนาน แม้เป็นมนุษย์แล้ว ก็ยังเป็นผู้มากไปด้วยศัตรูและเวรอีก และต้องถูกกระทำในทำนองเดียวกัน กับที่ตัวเองเคยทำเขาเอาไว้นั่นแหละ เพราะฉะนั้น อย่าได้ตามใจกิเลสซึ่งเป็นอารมณ์ชั่ววูบ เพราะมันไม่คุ้มกันเลยนะจ๊ะ ดีที่สุดก็คือ ให้ยินดีในคู่ครองของตนเอง และสมาทานมั่นในศีลทุกข้อ พร้อมกับหมั่นปฏิบัติธรรม และชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ จะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นยอดนักสร้างบารมีผู้มีจิตใจสูงส่ง มีหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต